ครับสวัสดีครับมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกันอีกแล้วครับกับผมเชฟเงาะเนาะ มื้อนี้ก็มีเมนูปลาครับผมปลานิลสิมาหมกหม้อเนาะ หมกหม้อกันพี่กับน้องเลยเบิ่งเนี่ย วัตถุดิบก็มีปลานะครับนี่ปลานิลครับหั่นมาเรียบร้อยครับปลานิลเครื่องก็สิมี ตะไคร้ครับกระเทียมหอมแดงใบมะกรูดครับ สิมีผักอีตูนี่ต้นหอมครับผม ขั้นตอนแรกเนาะบัดนี้ โอ้ลืมเครื่องปรุงตัวนี้ครับนี่เครื่องปรุง นี่อันนี้ผงชูรสครับผงชูรส รสดีครับ เกลือ ครับน้ำปลา หาไว้ครับปลาแดก นะครับขั้นตอนแรกก็ตำเครื่องนะครับ ใส่เข้าไปตะไคร้ พริกโอ้ลืมบอกนะครับช่วงแรกมีพริกนำตอนเปิดคลิปบ่ได้บอกกระเทียม ผมบ่ปอกเปลือกนะครับ ใส่ไปเลย หอมแดงครับ ซอยแน่จังไหน ครับตำเลยครับบัดนี้ ครับผมตอนนี้ครับตำมาละเอียดได้ที่แล้ว แล้วพอแล้วครับบัดนี้ มาเดี๋ยวสิปรุงได้บัดนี้ครับ นะ ตักเครื่องใส่ถาดเลยนะครับบัดนี้ ครับผม ปลาแล้วครับบัดนี้เอาปลาลงเลยครับผมปลา โอ้ปลาหลายคนครับ เขาก็สิปรุงเทื่อเดียวเลยครับปรุงให้มันจบเลย ก่อนไปข้างขึ้นเตานะครับตัวเตาก็ข้างไฟไปแล้วครับผม ข้างหน้าไปแล้ว ขั้นตอนการปรุงนะครับ น้ำปลาครับใส่ลงไปเลยน้ำปลา ใส่เบิดนะครับ ผงชูรสครับอันนี้ ครับชูรส ตักเอา รสดีครับต่อไปรสดี เดี๋ยวเยอะหน่อยนึงครับเราใส่ชูรสน้ำปลารสดีแล้วมันเค็มนะครับเราจะได้ใส่ปลาแดกน้ำเยอะ เหยาะจังหน่อย คนครับวันนี้ ผักเราก็ใส่ไปเทีเดียวเลยเนาะครับผักก็ได้ ครับเราใส่เครื่องแล้วก็ สีคนเนาะครับผักที่เราใส่ไปก็มี ผักอีตูครับใบมะกรูดแล้วก็ต้นหอมเนาะเอาคนให้มันเข้ากันนะก่อน ครับผมคนแล้วเราก็ไปใส่ซึ้งแล้วนะครับอันนี้ ครับผมต่อไปก็สิ เอาใส่ซึ้งแล้วครับ บางคนก็สิสงสัยนะครับว่าเอ้าหมกคือใส่ซึ้ง พอดีเชฟเงาะหาใบตองไว้ครับเฮ็ดแบบใหม่เนาะแบบสูตรเชฟเงาะนี่แหละ สูตรใหม่พี่น้อง ลงไปเลยน้ำนี่เฮ้ย ตักไม่โดนแล้วฮ้อนครับดาดแขนลงครับ เอาปิดฝาเลยครับอันนี้ทาจนมันสุกหมดแล้วครับ ครับตอนนี้ก็ผ่านมาประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วครับวันนี้สิมาเปิดเบิ่งแล้วครับ โอ้ โอ้หอมขนาดครับ มาบัดนี้ก็สิตักสู่พี่สู่น้องเบิ่งแล้วครับ โอ้ยหอนหอนครับ โอ้ โอ้หอมขนาดครับ โอ้ครับพี่น้องหอมขนาดครับ จะแซ่บเลย ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อครับเด้อ มันก็บ่ยากหรอก โอ้หอมขนาดครับเป็นอันเสร็จพิธีแล้วครับบัดนี้ เมนูไอ้หมกหม้อปลานิลครับผม ก็สุดท้ายนี่ก็ฝากนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับครับสวัสดีครับ